เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนครับกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ หลังจากที่ เกม โปเกมอน Brilliant Diamond แล้วก็ Shining Pearl นะครับ ได้ ทำการนะครับ วางจำหน่ายแล้วนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า พี่ครับตอนไหนเราถึงใช้ Pokemon Home ได้ และ Pokemon Home คืออะไรนะครับ ก็ผมจะมาเท้าความหรือว่ามาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่า Pokemon Home คืออะไรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Pokemon Home นะครับเป็น ผมเรียกเป็นภาษาคนธรรมดานะครับ จะเป็นแอปที่เราสามารถส่งโปเกมอน เป็นคลังฝากโปเกมอนดิเป็น cloud ครับอยู่บน cloud นะครับ หรือว่าเราอัปโหลดโปเกมอนนะครับจาก save เก่านะครับภาคเก่าๆของเราเนี่ยเข้ามาไว้ในคลังของเรานั่นเองนะครับ ซึ่ง จะมีค่าบริการรายปีนะครับ ขึ้นอยู่กับราคาโซนของน้องๆ หรือว่าเพื่อนแต่ละคนนะครับ ก็จะมีราคาแตกต่างกันออกไปนะครับ ถามว่า โปเกมอนโฮมเนี่ยมันดียังไงนะครับ แน่นอนครับว่า แม่ต้องบอกเลยครับมันดีต่อใจมากครับสำหรับสายสะสมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่าโปเกมอนโฮมผมนี่มีอะไรบ้างนะครับ ระหว่างที่รอนี่โหลดเร็วมากไม่ต้องรอนะครับ ผมก็ จะมีนี่ครับเป็นกล่องนะครับ ให้ฝากนะครับ เนี่ยเห็นไหม200 กล่องนะครับ ก็บอกเลยว่า จุใจแน่นอนฝากได้สูงสุด 6,000 ตัวนะครับแหมเพราะว่าผมใช้เป็นพรีเมียมแผนเองนะครับอ่ะก็กล่องก็จะประมาณนี้ครับ หน้าตาของกล่องสามารถ เปลี่ยนชื่อได้แล้วแต่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็นี่ การย้ายเนี่ยการโยกย้ายเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับ มันจะมีแบบเลือกตัวเดียวกับเลือกเป็น multiplay หรือว่าเลือกเป็นแบบ multi selection อะไรประมาณนี้นะครับไม่ multiplay <laughs> โอเค ทีนี้ พวกเนี้ย ถามว่า มันจะมีวันหายไหมนะครับ ก็ในเมื่อ เวลาเครื่องเราหายหรือว่าอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่เกี่ยวแค่โหลดแอปมาแล้วก็ล็อกอิน ID Nintendo ID ของเรานะครับ น้องก็จะกลับมาอยู่ในนี้อยู่ดีนะครับ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเครื่องหรือไม่เปลี่ยนเครื่องก็ตามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคำถามที่ผมเกริ่นไว้นะครับ ใน ตั้งแต่แรกนะครับ หลายคนที่ก็น่าจะอยากรู้ว่ามันจะสามารถใช้โปเกมอนโฮมกับ โปเกมอน ภาคใหม่เนี่ยได้ตอนไหนนะครับ คือเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับผมตอนนี้นะครับ Nintendo ได้ ประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมาภายในต้นปี 2022 นะครับ ก็หลังจากที่ Legend of Arceus นะครับ ได้ออกมาแล้วนะครับ ก็หวังว่าถึงตอนนั้นนะครับ ก็จะสามารถ นะส่งได้ทันทีเลยนะขี้เกียจรอแล้วนะครับ เพราะว่ามีโปเกมอนหลายตัวมากที่ น่าเล่นนะครับ และก็อยากเอามาใช้ใน การต่อสู้มากๆเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมแถมให้อีกข่าวหนึ่งนะครับว่า โปเกมอน Legend of Arceus เนี่ยก็เวลาเราจับโปเกมอนมาก็จะสามารถใช้กับ Pokemon Home แล้วก็ส่งมาภาคใหม่ตอนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มี Pokemon Home ถามว่า สมัครเลยดีไหมผมมองว่า รอก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นว่าต้องกดเดี๋ยวนี้นะครับเพราะว่าการที่ซื้อเดี๋ยวนี้คือถึงมีแล้วอ่ะเราก็แค่ส่งมาจากภาคเก่าซึ่งเราก็ไม่ได้เล่นแล้วใช่ไหม เราก็ต้องแบบว่ามารอภาคใหม่ให้มันส่งได้โอ้ยนะ นานนะครับเพราะฉะนั้นรอให้มันแบบว่าสามารถเทรดข้ามมาให้ได้ก่อนละกันแล้วค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ครับก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย